สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำกัน แกงร้อนๆแกงหน่อไม้พุ่น ไอห้วยห้วยแกงใส่ผักขา ยามเที่ยง ใส่หมักบวบ ใส่หมักอึ ใส่เห็ดขาว โอ้ยเป็นตาแซ่บเห็ดอ้วนรั่วอยู่มาพี่น้องมา แซ่บ ของมัก จ้ำน้ำซะก่อนแกงใส่ข้าวเบือเหนียวๆ หอมผักขามาก ปรุงใหม่ๆ ฮ้อนได้ใจอีหลี กินยามใดก็แซ่บจ้ะ อืม นายครูดาเป็นหวัด บ่เซา ใส่เห็ดขาว ผักขาใส่หมดเลย ครูดามักหูด หูดกินเอาจ้ะ มันได้กินแบบ จั่งซี้เทใส่พาข้าว โดนแล้ว จ้ำน้ำก็แซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้ตำหุ่งครูดามักโลด อืม สิหูดผักขาคือลืมเอา <coughs> จานมาใส่ แซ่บหลาย มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว กินนำกัน แซ่บมาก ใส่ฟักทองนำก็แซ่บ ใส่เทิงหมากบวบ บวบกับฟักทอง บวบมันๆบวบฟักทองมันๆ บวบกับหอมๆพี่น้อง โอ้นายเป็นหวัดเด้ จั่งซี้สามีครูดาบ่กินนำเลยเนี่ย เพิ่นบ่มัก เพราะว่าครูดาแซ่บ บวบอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆนี่ เพียมาทางนี้ ขออนุญาตใส่มือหูดผักขาพี่น้อง ผักขาครูดามักใส่เป็นงาๆจั่งซี้แล้วก็หูดกินนี่มันได้อรรถรส นี่วางทั้งข้างแหละบ่ทันเปื้อนดอกจ้ะ ลืมเอาจานมา หอมชะอม ชะอมหน้าแล้งหอม ลางคนเพิ่นก็บ่มักแต่ครูดามัก ว่าจะเอาโยนลงหม้อหอมโลด ใส่หมดงาเลย อืม อืม แซ่บหลายเลียหันมือ <laughs> มาพี่น้องมา ผักขาหน้าแล้งหอมหอมจ้ะ หูดใส่ไปเลย จานนี้กินคนเดียว คุณสาไม่กินด้วย แซ่บหลาย แซ่บหลายเลียฮอดมือ มาพี่น้องมา คำใหญ่ๆ เห็ดขาวก็สดๆเนาะพี่น้อง สั่งมานำไทบ้านพี่น้องเพิ่นปลูก เอาละเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบด้วยจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี